สวัสดีครับ คลิปนี้ขอแนะนำสินค้ารีวิวสินค้ากันให้ดูสักนิดหนึ่งครับ สินค้าในกล่องนี้เป็น LED Solar Gardent ครับ ซึ่งเป็นไฟ LED ที่ใช้สำหรับในการตกแต่งสวนครับ ประดับสวน เดี๋ยวเรามาแกะดูในกล่องครับมีอะไรกันบ้างครับ นี่ครับ เป็นตัว แอล อี ดี นะครับ ตัวลักษณะของ โซล่าพาเนลนะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะมีขนาด อยู่ที่ สอง โวลต์นะครับ กระแสไฟฟ้าอยู่ที่ สี่สิบ ประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ครับ ตัวนี้ เป็นไฟ แอล อี ดี ที่เป็นแบบไฟ warm ครับในไฟสีส้มนะ อันนี้คือตัวตัวแผงโซล่านะครับ แล้วก็ตัวหลอดไฟข้างใน ส่วนตัวขนาดตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้าคูณแปดจุดห้า เซนครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า หนึ่งกล่องเนี่ยจะมีอยู่ สอง ชุดนะครับ จะมีตัวไฟเนี่ยให้มา สอง ชุดนะครับ ในราคาที่ไม่แพงนะครับ ตกอันละ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้รวมค่าส่งนะครับ แต่รวมค่าส่งก็อาจจะประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างครับ มีตัวนี้ อ่า ตัวนี้เป็นตัวเอาไว้สำหรับปักลงไปในดินนะครับ เป็นตัว ปลายแหลมแบบนี้ครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวก้านมันนะครับ เป็นตัวเสาก้านมัน อ่ะ ลักษณะของการ ต่อใช้งานก็น่าจะประมาณนี้ครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ ตัวนี้ก็เอาไว้ ปักลงไปในดินนะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็ตามสเปคมันอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ กระแสไฟฟ้าอยู่ที่ หกร้อย มิลลิแอมป์ซึ่ง การ ชาร์จไฟก็จะใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ส่วนระยะเวลาในการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของแสงแดดนะครับ ที่จะ ตัวโซลาร์เซลล์นี่จะรับได้ดีมากขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คือยัง น่าจะยังไม่สามารถทดสอบการทำงานได้นะครับ ปกติคือถ้ามันมีไฟในแบตเตอรี่นะครับ เรามือปิดแบบนี้ ไฟมันจะส่องสว่างนะครับ ตอนนี้มัน อ่ะจะต้อง เอาไปตากแดดนะครับ เอาไว้ก่อนประมาณ อย่างน้อยๆสัก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้แบตเตอรี่เก็บประจุไฟ ให้ได้สักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะทดสอบการทำงานของมัน นี่ครับ LED Solar Gardent ครับ เป็นไฟปักเอาไว้ ในการจัดสวนครับ ให้มันดูสวยงาม ผมก็จะเอามาใช้งานจริงๆแบบนี้เลยครับ ปักเป็นมุมทั้งสี่มุมครับ บริเวณกรอบสวนหญ้าหน้าบ้านนะครับ เป็นแบบนี้ครับ ปักไว้ทั้งสี่มุมแบบนี้ หลังจากก่อนหน้านี้ครับที่ ได้ปักเพื่อที่จะ ตากแดดนะครับ ให้มันชาร์จไฟ ก็ชาร์จไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงครับ เดี๋ยวลอง มาทดสอบกันดูว่า ไฟ แอล อี ดี นะครับ มันจะ สว่างมากน้อยขนาดไหนครับ วิธีการก็คือ <laughs> เดี๋ยวผมจะดึงออกมาให้ดูนะครับ อ่ะมันจะมีหมุดข้างในนะครับ ฝักอยู่ข้างในดินตรงนี้ อ่ะมันดึงออกมาแบบนี้ครับ นี่ครับการทดสอบก็ให้เรา บิดล็อกตรงนี้ครับ มันจะมีสวิตช์ อ่าสวิตช์เป็นตัวปิดเปิดครับตรงนี้ อ่าคราวนี้ถ้าเราจะทดสอบนะครับหลังจากที่ผมตากแดดให้มันชาร์จไฟไว้ประมาณสักสามชั่วโมงนะครับก็น่าจะมีไฟเก็บไว้ที่แบตแล้วครับเวลาการทดสอบเราก็ปรับสวิตช์มาที่ on ตรงนี้ครับ แล้วก็ลอง เอามือปิดที่ตัวโซลาร์เซลล์ตัวนี้ดูนะครับ ก็จะเห็นไฟติดสว่างแล้วครับเนี่ย แต่ตอนนี้มันเป็นเวลากลางวันครับอาจจะไม่สว่างมากครับ เดี๋ยวผมจะลอง ไปลองที่มืดๆดูครับ พอดีมันไม่มีที่มืดๆให้ลองนะครับก็ลองในที่ที่มีแสงน้อยๆครับวิธีการก็แค่เอามือปิดที่แผงโซลาร์เซลล์ไว้นะครับเปรียบเสมือนกับเป็นเวลาค่ำเวลากลางคืนนะครับ ก็ไฟสว่างติดสว่างมาแล้วครับ ก็ถือว่า ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็น่าจะสว่างดีนะครับอันนี้ลองตอนกลางวันที่มีแสงน้อยๆหน่อย ก็น่าจะโอเคนะครับ ในการใช้ประดับสวนให้เกิดความสวยงามครับกับราคา ยี่สิบเก้า บาทครับสั่งทางออนไลน์ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูตอนเวลาค่ำนะครับว่าจะมีความสว่างสวยงามมากน้อยขนาดไหน นะครับพอที่จะ เอาไว้ใช้นะครับในการตกแต่งสวนให้เกิดความสวยงามครับ ก็ถือโอกาสได้แนะนำเพื่อนๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบการตกแต่งสวนครับโอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาครบครบค่ำแล้วครับ ไฟ LED Solar Gardent ตัวนี้ก็ทำงานได้ปกติครับ ความสว่างณตอนนี้ยังไม่มืดมากนะครับแต่ถือว่าให้ความสว่างได้อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจอยู่ครับ ก็ให้ความสวยงามนะครับในยามค่ำคืนของสวนหน้าบ้านไปอีกแบบครับสำหรับไฟ LED Solar Gardent ครับ ในราคา อันละ ยี่สิบเก้า บาทครับก็ถือว่า คุ้มค่าในระดับหนึ่งนะครับต้องดูระยะยาวว่าจะใช้งานได้นานขนาดไหนครับ มันก็จะทำงานเองโดยอัตโนมัติครับในเวลาค่ำคืน ถ้ากรณีที่เรากดสวิตช์ออนเอาไว้ครับ ก็ถ้าชาร์จไฟได้เต็มๆนะครับได้ มากๆเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ น่าจะสว่างยาวไปถึง เกือบๆเที่ยงคืนนะครับเข้าใจว่าแบบนั้นครับ โอเคครับก็เป็นการรีวิว ให้ดูการใช้งานของ LED Solar Gardent นะครับให้เพื่อนๆที่ ชื่นชอบในการจัดสวนตกแต่งสวนครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ